วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงพ่อเองก็ขออำนวยอวยพร ปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้พี่น้องประชาชน ศรัทธาญาติโยมที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อ ที่ได้ยินเสียง เฟซบุ๊ก ยูทูบ โซเชียล ที่ได้ยินได้ฟัง ของและผู้อื่นๆทุกท่าน ขอหลวงพ่อขอขออำนวยอวยพรให้กับพวกเราทุกท่านจง ประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใด อยู่ในกรอบของศีลธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้ประสบสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาและก็พร้อมกัน ก่อนที่พวกเรามาถึงปีใหม่นี้หลวงพ่อเองก็อยากจะให้พวกเรา ที่เป็น ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายพุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้ ย้อนนึกลำลึกถึง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา พวกเรา มีประสบความสำเร็จบางท่านก็ สมหวังบางทีก็ผิดหวัง บางทีก็กลางๆก็คงจะมี ได้ทุกคู่ทุกคนทุกระยะทุกขณะ แต่ถึงยังไงก็ตามขอให้พวกเราทุกๆท่าน ทบทวนดูว่าที่มันเป็นลักษณะอย่างนั้นมันมีเหตุผลอะไร มันมีเรื่องอะไรจึงมีเหตุผลลักษณะอย่างนั้นทั้งเหตุดีทั้งเหตุ เลว เพราะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ข้าพเจ้าจะปรับปรุง แก้ไขกายวาจาใจของข้าพเจ้า ไปในให้ไปในทางที่ถูกต้อง เป็นธรรม อยู่ในกรอบของคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม ให้ดีที่สุด สรุปแล้วก็คือให้ข้าพเจ้าจะเป็นผู้คิดดี และก็ทำดีและก็พูดดี เมื่อเรา ได้ทั้งสามอย่างตามแนวแถวของพุทธะแล้ว พวกเราทุกท่านก็คงจะประสบสำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนา และก็พร้อมกัน ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็น ผู้เกี่ยวข้องในพระเจดีย์ขององค์หลวงตามหาบัว ก็วันที่ สามสิบ มกราคมศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ร่วมกันไปสร้างบุญสร้างกุศล ในพิพิธภัณฑ์ของหลวงตา ลงคงจะมีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บนยอดพระเจดีย์ขององค์หลวงตา อันนี้ก็ขอฝากไว้กับ ลูกหลานทุกคนอันนี้ก็เป็นการ บุญใหญ่ ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวให้กับ พวกลูกหลานทั้งหลาย เป็นแนวทางเอาไว้แล้วก็ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก อานุภาพบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์หลวงตามหาบัวที่เราได้ ร่วมกันสร้างพระเจดีย์ถวายองค์ท่านอยู่ ขอให้มาคุ้มครอง พวกเราท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสุขความเย็นใจปรารถนาสิ่งใด อยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ดวงตาเห็นธรรมในที่สุดทุกทุกท่านด้วยเทอญ